คืนที่สาม ก็หวังว่ามันจะเป็นคืนสุดท้ายอะนะ ก็แค่หวังว่านะ อาหยิบ อาเทคดีโอ้ยจะเป่าคือนี่คือเสียงกูเป่าเองใช่ไหม งอ อ๋อเปิดไม่ได้ ฉันต้องมาที่นี่แล้วหา Find the proof เปิดไม่ได้ติดกุญแจเปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ตรงนี้มีอะไรไหมข้างในมีอะไรหรือเปล่า อะไรมันตอแตะตอแตะอยู่วะน่ะ มีอะไรโกะไล่ไหมโอ้โหมันมีเสียงมันหลอนมากเลยว่ะทุกคนเอ้ย เปิดอะไรไม่ไล่เลยเปิดอันนี้ก็ไม่ไล่ ทำอะไรไล่ไหมเนี่ย มันมีเสียง ไอ้ที่มันมีเสียงทุกที่เลยนะเนี่ย เสียงอะไรก่อนโอ้โหยี่แต่บรรยากาศดีเกิน มันมีอะไรให้เราบ้างไหมเนี่ยฮะ คือถ้าไม่มีอะไรให้กูจะกดออกไปแล้วนะ เสียงมันเกี้อะไรวะ เออมันมีอะไรให้เก็บครับ เอ้ยอะไรอะไรอะไรก่อนอะไรก่อนอะไรก่อน มันตอบมันตอบไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยคนละเกม ไปไหนไปทางไหนก่อน อะไรอ่ะต้องย่อก็ไม่ใช่มันมีเสียงเดินอะไรอยู่แถวนี้ด้วยวะ อะ ไปไงเนี่ยเออมันเปิดไม่ออกเนี่ยมันเปิดมันเปิดไม่ออกมันเปิดไม่ออกมันเปิดไม่ออก ตอนนี้ก็เปิดไม่ออก ใครมันมาเคาะอะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ยมันมัน everything is เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ขนลุกไปหมดเลย เอาอะไรกันนักกันหนา โอ้โหในปีหนึ่งเก้าสี่หกนะครับหลังจากที่สงครามเนี่ย ดอนเซนโอ้มันจะเล่าไปไหนวะ โอ้สีแตกว่ะกูเนี่ยโอ้ยพอแล้วเพื่อนเลิกเล่ากูได้แล้วไม่ต้องมาแห่หูกูได้แล้ว เออลังอ่าคืออะไรอะ after losing parent พาเด็กๆที่แบบอะไรอะ สูญเสียพ่อแม่มาอยู่ที่ shelter เนี้ยป่ะ maintenance อ๋อก็คือไอ้ไอ้ที่ที่แคมป์ตรงนั้นมันคือมันปิดปรับปรุงเลยใช่ไหมหลังจากนั้นอะ work under the uh, leadership of military เอ้าถ้ากดออกมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม มีอะไรเปล่ามีอะไรเปล่าไอ้เอ้ยเปิดเนี่ยหมูแบงเปิดให้เองเลย มีเสียงเดินด้วยล่ะครับ เสียงอะไรล่ะกู ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเราไปหมดเลยไปเราไปหยองครับอย่าไปหยอง อย่าไปหยอง อย่า ไอ้ ไอ้หนู มีตุ๊กตาแน่นอนนะครับตุ๊กตาของไอ้เกมค่ายนี้แม่งไม่เคยอยู่กับที่อยู่แล้ว เอ่อหมอ ที่อะไรนะ orphanage คืออะไรไม่รู้ was detail illegal taxing ตั้งแต่หกอะไรนะ traf traf trafficking หกปี คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจงั้น ผ่านนะครับผ่าน มีอะไรให้ดูอีกไหม มีอะไรให้ดูอีกไหมตอนนี้เปิดเปิดยังเปิดไม่ได้ อุ้ยมันมีเสียงอ่ะออกไปที่ backpack อ๋อตัดเชือกได้ต้องไปที่ backpack backpack มึงอยู่ไหนก่อนว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห ใครมาวิ่งปาดหนากูอย่างงี้ล่ะโอ้ปิดประตูอะซะด้วยอ่า ที่นู่นว่าเฮียนแล้วทีนี้แม่งเฮียนก็เยอะเลยอ้าวชิบหายแล้วประตูขากลับกูไม่อยู่แล้วแล้ว ฉันจะต้องจบเรื่องมันตรงนี้แหละจะได้เข้าใจโอ้แค่นี้ก็เอาแต่โทษทีเมื่อกี้ไอ้ที่ตัดเหล็กมันบังอยู่อะ โอ้โห เล่นหนังอะหรอเฮี้ยนนั่นแหละ มันจะโคตรเฮี้ยนไปไหนเนี่ยแล้ว อ้าว หวังว่าใบมีดจะไม่แตกนะ <coughs> ใบมีดไม่แตก ไหนดูก่อนเดินดูก่อน แหมมีเสียงเดินอยู่ข้างมันจะมีใครพักอยู่ตรงนี้วะ เอ้ยปิดเลยอยู่ตรงนั้นไปก่อนเลยปิดก่อนปิดก่อน โอ้โห โอ้ยเหี้ยอย่างเฮี้ยนเลยส่งก็เป็นโรงพยาบาลดีนะ โอ้ฉันไม่รู้เลยว่าถ้าฉันเอ่อ make it the morning ทำมันในตอนเช้าใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เอ่อเพราะว่า วันนี้ shift for the bottling มีอะไรแปลว่าอะไร bottling มีแปลว่าอะไร เอ่อฉันต้องการที่จะ run away from here หนีออกจากที่นี่อย่างนั้นเหรอ ไอ้ก็ไอ้ฉันเห็นเอ่อผู้หญิง more light ซีซีเฮาอะไรตอนกลางคืนโอ้โหอ๋อ ชิบหายละ ชีเว้นเธอไปที่ตู้เสื้อผ้า ฉันเกรงว่า เอ่อ ฉันเกรงว่าแอมอ่าคือ ฉันเกรงว่าฉันจะต้องตามเธอไปแล้วก็ move the ก็คือขยับตู้เสื้อผ้า ฉันไม่อยากจะเช็คเอ่อมันสักเท่าไหร่หรอกนะ if it true ก็คือ ยังไม่ได้อยากดูตู้เสื้อผ้านะ เพราะมันเดินเข้าไปตู้เสื้อผ้าใช่ไหม อุ้ยเสียงคือแล้วกูต้องไปเช็คมันใช่ไหม อ๋อแล้วมันแล้วมันอาจจะมีเพียงแค่ เอ่อฉันเท่านั้นน่ะ imagination คืออะไรอ่ะ wish sharper after glass of vodka ก็เลยไปโอ้โหคือไปดกวอดก้าอะไรใช่ไหมแบบกลัวตัวเองหลอนดื่มวอดก้าซึ่งคือตอนนี้กูก็หลอนเหมือนกันนะ ก็บอก I have never seen them ไม่ได้เห็น anywhere เอ่อ anywhere ก็คือไม่ได้เห็นอะไรเลย คือแบบ I have never seen ก็คือไปดกวอดก้าแล้วไม่เห็นอะไรเงี้ยเหรอ เอ่อพวกเขาพูดอะไรที่มันแย่ๆนะฮะ และ it smell แล้วมันมีกลิ่นเหมือนเอ่อบางสิ่งเนี่ยตายอยู่ ที่นั่น โอเค ฉัน not a grass โอ้โห เอาล่ะ ทุกคนครับ ให้กำลังใจผมด้วยนะผมหันหลังไป ผมเจอแล้วผมปุ๊บปุ๊บไม่เจออะไร ไม่เจออะไร มันบอกให้ไปเช็คตู้ ตู้ก็มีแต่เสียงก็ก็เก๊กเก๊ก ตายแล้ว มันบอกว่ามีคนเดินเข้าตู้เสื้อผ้าแล้วกูเดินไปกูจะเจออะไรไหมเนี่ย เอ้านั่นไงบอกแล้วแม่งไม่อยู่กับที่จริงด้วยแม่งมาอยู่ในห้องนี้ได้ไง เว้ยเปิดสองประตูดีวะรออะไร เปิดได้แค่นี้ด้วย แม่งอยู่ข้างกูปะเนี่ย เออใช่ โอ้ยหรือว่าตู้นี้วะ ไม่ใช่ มีอะไรอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยโอ้โหขนลุกไปหมดแล้ว เราต้องเผชิญ ต้องเผชิญ ไม่มีอะไร ก็ตัด โอเคตัด โอ้โห โคตรเฮี้ยนที่นี่ ทำใจลำบากนะ บอกไปก่อน เอาละผมเปิดแล้วนะ มีอะไรเปล่า มีอะไรจะใส่ผมเปล่า มีอะไรเขียนอยู่ เออฉันรู้ว่า what I'm doing ว่าฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ is wrong เอ่อแต่มันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะ ฉันต้องการที่จะช่วยลูกของฉันไอแวน เอ่อเหมือนฉันจะโชคดีนะที่ที่อเล็กซี่ เอ่อ agree เอ่อยินดีที่จะช่วย มันจะต้องไม่ มันจะไม่ต้องเอ่อ rest down อะไรวะ not one should know about out uh of เชื่อไม่มีอะไรนะ คือถ้ากูวางของแล้วแบบมีอะไรโผล่ข้างหน้านี่คือแบบ เกมนี้กูให้ God of the Scaring เลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วนะโอ้ยไม่ต้องขอ ไม่ต้องขอกูตกใจ โอ้โห ใจคอโอ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรก่อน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 อะไรอะไรอะไร โอ้โห อยู่ดีแม่งมีอะไรไม่รู้ โอ้ แรงไปดิ แรงไปดิไม่กูเดินไปตรงนู้นด้วยเดินไปไม่ได้ วิธีตัดเหล็กเข้าไปไงก่อน มันต้องมีดันในนี้เข้าไปแน่ๆเลย โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับ หายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับ ต้องเดินอ้อมมาเหรอ โอ้ตายแล้วอะไรมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแถวนี้อีกไม่ไม่ไม่สนไม่สนเราจะไม่สนเลยทั้งนั้น I didn't have ฉันไม่มีเวลาแล้วฉันไม่มีเวลาที่จะช่วยเขาแล้วอย่างนั้นเหรอ I don't believe ฉันไม่อยากจะเชื่อมันเลยอ่ะ This can happen เอ่อ นี่มันไม่สามารถจะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยใช่ไหม This is not my เอ่อ vinegar นี่ไม่ใช่ vinegar ของฉัน ฉันจะช่วยเขา I need to find Donald Donald McDonald เหรอ คือคือมันติดตลกไม่ออกก็ตอนเนี้ย โอ้ยจะมีเสียงใกล้ๆโอ้ขวากูมันต้องมีอะไรแน่ๆหวัดดี ไม่มีอะไร อ๋อที่ตัดเหล็กนะครับ มา ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่เอา กูมันต้องมีแหละแต่มันยังไม่พร้อมมันยังไม่มา โอ้โหมีเลนขวาให้กูไปโอ้โหดักตรงนี้พร้อม เอาละโว้ยกูเจอแน่ละกูเจอแน่ละ ข้างหน้ากูนี่แหละ โอ้ยมาไหมมาไหมมาไหม โอ้ยมันต้องอยู่หน้ากูนี่แหละมันต้องมาละ มันต้องมาแล้วโอ้ยขวาซ้ายซ้ายขวาไม่มีอะไรโอ้ยที่ประตูซ้ายเปิดหรือหรือว่ากูเพิ่งเปิดไปวะ ประตูซ้ายโอเคไม่มีอะไร โอ้มันต้องห้องนี้แหละเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มันมีตู้เสื้อผ้าเอาแล้วเอาแล้ววันนี้ไอ้เหี้ยแม่งเลยโอ้ โอ้โห หนักจริงไรจริงหูมาอย่างนี้เลยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ไข่ขี้ไข่โอ้เด็กยังอยู่ที่เดิม หนักไปนะคุณ โอ้โหแล้วทำไมไม่ใช้โซ่ตัดโอ้ยเปิดปากประตู มีใครโอเคตรงนี้ไม่มีโอ้โหทางยาวแบบนี้ละแมง โอ้โห เปิดเปิดเปิดไม่ออกปิดประตูข้างกูดู มีอะไรไหมอ่ะ เปิดโอ้มันมันลอยโซ่กูเรียบร้อย เปิดไม่ออกทำไงเนี่ย มันต้องมีอะไรให้ดูปะวะ ไม่มีอะไร โอ้โหล็อกเปิดให้ได้ยังไงก่อน โอ้ยมันขนลุกไปหมดเลย ไม่เอาดิโอ้โหเล่นนักไปป้า โอ้โหมีสั้น เหี้ยแม่งแล้ว โอ้ย วางก่อน โอ้โห โอ้ มา มาไอ้หนู เจอหนักกันไปแล้วนะ มีเสียงอะไรอีก อุ้ยเป็นทางยาวแล้ว เดินมาทางนี้ว่ะ ตรงนี้มีอะไรกดได้ แง้มหลังตู้อันนี้หรือเปล่าวะใช่ตู้นี้เปล่าวะ อุ้ยเงี้ยพร้อมแง้มโอ้โหมีสัญลักษณ์แบบ ละตรงละติไม่มีอะไรนะ อุ้ยเสียง อะไรยังไม่มีเสียงดิ โอ้โห โอ้ยโอ้โหตัดตกใจเสียง เฮ้ย ไม่มีคนโดนแขวนโอ้ยลิกูเสียงกูโอ้ไปหมดแล้วสำเนียงกูไปหมดแล้ว โอ้ โอ้ย อะไรอะเอาแฮร์เธอบอดี้ เออ เอาชิบหายเอา ชิบหายแล้ว กูโดนข้างแล้ว ต้องอ่านใช่ไหม จะบอกว่าเจ๊แกอยู่นี่ หรือว่าเราโดนลมแก๊สแล้วโดนเอ่อ ไอ้นั่นมามาแขวนจับแขวนคอวะ ไอ้นั่นอ่ะไอ้อเล็กซี่อ่ะอเล็กซี่แม่งจับมาแขวนอ่านอ่านกันอ่านกันได้ครับ อุ้ย หายไปแล้ว และตะวันบูไฟ ให้เอ่อ my feel pain อ่ะให้ใครตามหาความรู้สึกโอ๊ยไม่ต้องเหลากูขนาดนั้น ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกเจ็บปวดของแม่ที่ เอ่อใครก็ตามที่สูญเสียเด็กไปหรอกเสียสีลวกไปหรอกเสียลวก <laughs> ลิ้นพันกันไปหมดละแม่งเอ้ย นี่คือสูญเสียลูกอันนี้คือไม่รู้ว่าโดนจับแขวนคอหรือว่าแขวนคอเพราะว่าแบบตอมใจอะไรอย่างงี้นะ I curse everyone ฉันขอสาปทุกคน ใครก็ตาม เอ่อวูคุดไม่ เอ่อขออะไรว่าขอสาปแช่งทุกคนไม่ว่าใครก็ตามที่ เอ่อ ไม่คูดนี่คืออะไรไม่สามารถช่วยฉันได้อย่างนั้นเหรอหรือว่าไม่ควรมาช่วยกูอะไรอย่างงี้ และฉันจะไม่ไป going to leave ฉันจะไม่ฉันจะไม่หนีไปไหน และฉันจะกลับมาเอาแล้ว มึงมาทำอะไรที่นี่ก่อนอื่นเลยพระเอก หรือคือตัวกูเอง หรือไอตัวละครอะไรตัวเอกอะไร ใจไม่ดีสุดๆเลย อ่ะก็ได้ จ๊ะเอ๋ กูไปไหน โอเค อุ๊ยอันนี้มันใบแจ้งแจ้งแจ้งตายปะ โอ้ย take take this note อเล็กซี่ about วมเอ่อมาเรียเอ้ยโหจะบอกนะว่ามาเรียกำลังเล่นกูอยู่เมื่อกี้ โอ้ มาเรียเล่นหนักไปนะ In case question that would talk เอ่อกำลังเอ่อ talking of when Yakov saw her ยาคอฟเห็นเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอจะบอกว่า โอ้โหมีเสียงไปทั่วเลยเสียงประกอบดีจัด This is her son Ivan เขาได้ตายลงในปีหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอ่อ apparent she could stand it เธอแบบ คือแบบไม่สามารถแบบลุกขึ้นยืนได้เลยเหรอยังไงนะ มันเป็นอะไรที่ บ้ามาก เธอต้องการที่จะ ช่วยฮิมแบลลี่โอ้ยเสียงมันอยู่ข้างหลังกูเนี่ย โอ้โห ทอเธอเขาได้สูญเสีย เอ่อ เธอได้สูญเสีย trust lost trust สูญเสียไฟ reality กับความจริงปูแม่นกูกด take กูจะเจออะไรไหมเนี่ย มา หวัดดี อยู่ไหน ยังนะ ยัง ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ หมดยัง หมดยัง กูกู take ของมึงหมดแล้วเนี่ย หมดจริงปะเนี่ย หมดหรือยัง เหลืออะไรอีกไหม ปิด ปิดให้ด้วยอะ โอ้ย โอ้ย มองไปบน ไม่เจออะไร เหลืออะไรอีก มีด เอ๊ะ ไอ้มีดนี้มัน มีดที่อยู่ในเกมที่แล้วปะ เออ มันไปเอี่ยวกันยังไงอะ งง เฮ้ย อู้ เชี่ยอย่างหลอน ออกโอ้เชี่ยมันกลับมาที่เดิมแล้ว กลับมาที่เดิมแล้ว โอ้ขยับให้กูด้วย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มีอะไรไหมเนี่ย อ้าว โอ้ ลุงแรงจังเลยอะ รุนแรงจังเลย ประตูที่เปิดเนี่ยยังเปิดไม่ได้ กลับไปที่เดิมไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ด้วย อะไรอ่ะอุ้ยเดินไปทางซ้ายได้ ตรงนี้ปิดแล้ว โอ้ อู้ยังไงต่อ มาตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้จะเจออะไร ไม่รู้แล้วด้วย มีเสียงแง้ม ประตูไหน ไม่รู้เราออกไปได้ยังวะ ออกไปได้แล้ว เก็บได้ไหมอ่ะ โอเค มาที่หน้าประตู ยังไงต่อ อ๋อ loading อ่า วู้ เอ้ยสามสัปดาห์ต่อมา ยังไงต่อกลับมาที่เดิม Return to the camp โอเคเราเก็บของทุกอย่างหมดแล้ว คือไงเราพยายามที่จะมาช่วยเด็กใช่ไหม ไอ้หนูอยู่ไหนอะตุ๊กตาหวัดดี คือ คือนายจะเล่นกับเราหรือนายจะไล่เรา หรือนายพยายามจะให้เราไปช่วยน้องยาคอฟ กล้องกูก็ไม่มีหรือว่ากูต้องหยิบกล้องมาด้วย หรือไม่จำเป็น ยังไงอะ มีกระดาษมาเหรอ โอเคเราส่งไปให้ Hello ยาคอฟ you longer need to afraid that you ไม่นานหรอกนะ เกรงว่าจะมีปลาไว้ Your friend Alex Morton เอ้ย เราชื่ออเล็กเหมือนกันเหรอ โอ้อะไรเราช่วยเราเกือบ เรามาพยายามจะมาปลดปล่อย วิญญาณของเด็กที่ชื่อยาคอฟนะครับ เด็กที่แปลกแยกที่สุดในหมู่เพื่อนนะครับผมทำให้เธอแบบว่า อ่า ไม่ เธอไม่ได้ถูกฆ่านะ เธอไม่ได้ถูกอ่าฆ่าไปด้วยนะครับ แต่ว่า คือ คือไม่รู้ว่าเด็กคนอื่นน่าจะถูกฆ่าด้วยหรือเปล่า เหมือนจะโดนลมแก๊สไป น่าจะหลอน ถูกจับไปนู่นหรือจับไปฆ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ แต่เธอเป็นหนึ่งหนึ่งในคนที่รอดนะครับ แต่ว่าเหมือนว่า เออเหมือนเขาจะแบบแอบไปซ่อนไง แบบเห็นเห็นเห็นอ่ามาเรียกับอเล็กอเล็กซี่เนี่ยเขาอ่า เหมือนจะวางแผนอะไรไว้ แล้วเราแบบเหมือนเหมือนยาคอฟเนี่ยหนีไปซ่อนในช่องแอร์หนีไปซ่อนนานในช่วงสงครามจน จนเธอได้ตายอยู่ที่เดิมนะครับ ตายอยู่ที่นี่แหละ อ่านะ แต่เด็กคนอื่นไปไหนก็ไม่รู้ โอ้ยอย่างหลอนเลยครับ สุดๆ เกมดี music เยี่ยม จบไปนะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับ Imiga Games นั่นเอง ค่ายนี้ทำดีจริง อันนี้เขากำลังโปรโมทเกมต่อไปของเขานะ โอ้ทีมงานก็ดูดีขึ้นเยอะ มีมีเยอะขึ้น นะ โอ้ โอ้ เอาเป็นว่าเกมนี้ครับทำดีเลยโอเคเลย นะ แล้วภาพด้านหลังเนี่ยเป็นภาพของเกมใหม่ที่จะเปิดตัวเมื่อไหร่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขายังทำต่อหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาน้อยใจสำหรับเกมที่เล่นไม่ถึงสองชั่วโมงแล้วโดนกด refund หรือเปล่านะครับผม ก็หวังว่าเกมนี้ จะทำให้ทุกคนได้รับอรรถรสไม่มากก็น้อยแต่ผมนี่รับความระยำตำบอลความชิบหายของการโดน jump scare ไปเต็มๆเลยนะครับ Summer of fifty-eight Summer ปีห้าแปด โอ้ โอเคเอา few days เลยยังไม่จบเออ ยังไม่จบอีกเหรอ นึกว่าจบแล้วนะเนี่ย เห็นโปรโมทเกมใหม่ก็นึกว่าจะจบแล้ว อะไรอ่ะอย่าบอกว่าเนื้อเรื่องมันต่อกันอีก เอ้าให้กูมาตรงไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ โอเค โอ้ยชิบหายแล้ว กล้องแบตเตอรี่หมด ไดอารี่ยังอยู่ อยู่ไรอ่ะ อยู่ไหนเนี่ยบ้านเราเองหรือเปล่า อุ๊ยอนโมจโมปะกืดปะจืดอนโมปะโกปะจืดปะจืด เสียงอะไรอ่ะมันเล่ามัน อะไรอ๋อมีดมีดมีด เสียงอะไรละเอ้ย ไม่เอาดิ โอ้โหปิดไฟด้วยโอ้โหมาอีกแล้วถามหน่อยจะจบก็จบดีๆเหอะอย่ามาจบอะไรกับกูแบบนี้เลยนะหรือว่ามาเติมแบตเตอรี่ให้ อย่างโอเค โถ่เอ้ย คืออะไรต้องขึ้นไปแล้วใช่ไหม โอ้มา อะไร สลับตับมันคือเสียงอะไรวะ เสียงอะไรก่อน อ้าว คืออะไรอ่ะคือมาเพ่งกูตรงนี้อย่าบอกนะข้างหลังกูต้องหันไปเจออะไรสักอย่าง ใช่ไหม นั่นไง อันน่ะมากระดิกนงกระดิกนิ้ว คือ เนี่ยกระดิกนิ้วไม่หยุดด้วยคือกูต้องหันไปใช่ไหม นะ โอ้โห กระดิกนิ้ว come on baby โอ้โหปิดประตูกูด้วย To be continued ติดตามตอนต่อไป จะมาเมื่อไหร่ คือเราจะไม่จบกับเกมค่ายนี้ใช่ไหม เขาจะทำต่อใช่ไหมครับ ถ้าทำต่อก็เตรียมเตรียมตัวติดตาม ติดตูดติดนู่นติดนี่ติดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม กดติดตามและกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มารับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมผมอาจจะหั่น part จริงๆผมเล่นยาวแหละแต่ผมหั่น part ไว้แน่นอน นะครับผมสำหรับใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดู ว่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะก็แชร์แชร์ไว้ให้เพื่อนได้ไปดูว่าเกมนี้แม่งสุดจี๊ดสุดจัดยังไง Reaction คนเล่นแม่งเป็นยังไง ถ้าได้เล่นเองก็อาจจะเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากจะลองก็ลองซื้อมาสนับสนุนของค่ายนี้ได้นะครับผม เป็นค่ายที่ที่ทำดีมากเลยนะครับผม ราคาเกมไม่แพงเลย และทำมาได้ดีมากนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ สุดเกินต้านใจผมจะไม่ไหวแล้ว ขอให้ทุกคน นอนหลับฝันดีกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูตอนกลางคืนนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วไม่ไหวจริงๆ <laughs> ขอตัวไปพักผ่อนจิตใจก่อนนะ